ทำไมการทำงานเกินเวลาถึงกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับใครหลายๆคนในยุคนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ ต้นเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทำงานกันหนักมากขึ้นนะคะ ด้วยการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ หรือว่าความหนักอึ้งขององค์กรในช่วงนี้เนี่ยแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเรื่องนึงที่สำคัญที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็คือการทำงานเกินเวลาในบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรเพิ่มเติมจากการทำงานเกินเวลาด้วยนะคะ มันมีการวิจัยนึงค่ะของทาง ADP Research นะคะเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนทำงานนะคะล่วงเวลาแบบที่ไม่ได้รับค่าจ้างเนี่ยเฉลี่ยนะคะประมาณ 9.2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถือได้ว่าก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำนะคะ ก็อย่างที่ต้นได้บอกไปว่ามันเป็นผลกระทบนะคะที่เกิดจากช่วงโควิด -19 คนทำงานระยะไกลมากขึ้นนะคะทำงานอยู่บ้านบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานเกินเวลาไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยจะเรียกว่ามันเป็นเทรนด์ที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เลยก็ได้นะคะว่าคนเนี่ยจะต้องทำงานกันหนักมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะมีศาสตราจารย์ด้าน Future of Work นะคะที่ชื่อว่าคุณอบิเกลมาร์กเนี่ยเขาบอกว่าการทำงานของคนในยุคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานกับหน้าคอมเนาะดังนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ยนานแค่ไหนแล้วนะคะสุดท้ายเนี่ยก็ทำงานล่วงเวลาไปทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยจะสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยแค่5ชั่วโมงเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะบางที8ชั่วโมงที่เราว่าเป็นการทำงานปกติเนี่ยก็อาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำนะคะจุดนี้ทำให้เราเห็นอะไรนะคะทำไมการทำงานมากเกินไปถึงยังกลายเป็นมาตรฐานหรือกลายเป็นเรื่องปกติที่คนเนี่ยยังรู้สึกคุ้นเคยและก็ยังต้องทำอยู่นะคะความจริงมันมีหลายๆเคสเลยที่เราจะมาคุยกันนะคะทีนี้เนี่ยมันมีแนวคิดนึงค่ะที่เผยแพร่ออกมานะคะบอกว่าการทำงานเกินเวลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จต้นคิดว่าหลายคนน่าจะเห็นเยอะกันบนโซเชียลนะคะเวลาที่มีคนโพสต์ว่าเขาทำงานหนักๆลงไปบนโซเชียลทำงานดึกไม่ได้นอนข้ามคืนเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆมีผลงานออกมาอย่างชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยการทำงานล่วงเวลาเกินเวลาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือน symbol หรือว่าสัญลักษณ์ของความสำเร็จไปโดยปริยายนะคะแล้วก็จะมีแนวคิดที่คนรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องทำงานให้หนักนะเราจะต้องทำงานเกินเวลาเยอะๆจากเวลาที่ตั้งเอาไว้แบบนี้เป็นต้นนะคะเคสถัดมานะคะที่การทำงานเกินเวลากลายเป็นเรื่องปกติอีกเคสหนึ่งก็คือเรื่องของการมี remote working หรือการทำงานทางไกลที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดนี้แหละค่ะเราจะสังเกตเห็นว่าพอเราทำงานจากที่บ้านเนี่ยการส่งเมลตอนกลางคืนการโทรหาหลังเลิกงานมันเหมือนจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะคะเราจะสังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกผิดกับการติดต่อเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าติดต่อเราในช่วงหลังเลิกงานเนี่ยน้อยลงนะคะเพราะเขาก็จะมองว่าเอ้ยช่วงนี้มันเป็นช่วงของวิกฤตเนาะทุกคนจะต้องช่วยเหลือกันจะต้องติดต่อกันได้ตลอดเวลาเพราะเกิดมีการแก้ไขปัญหาอะไรเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ พอทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในช่วงวิกฤตเนี่ยพอมันกลับมาในไทม์ไลน์ปกติแล้วเนี่ยบางทีพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็จะยังอยู่นะคะเป็น culture วัฒนธรรมองค์กรที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเคสที่ 2 ที่ทำให้การทำงานเกินเวลาเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกตินะคะเคสถัดมานะคะเคสที่ 3 เป็นเคสที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเขาบอกว่าองค์กรที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีแนวโน้มนะคะที่จะพยายามแบบเร่งพัฒนาการเติบโตของคนทำงานเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าการทำงานหนักการทำงานเกินเวลาเกิน8ชั่วโมงเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้นแบบหลายๆเท่าเลยนะคะทีนี้เรามาลองมองอีกมุมดูกันบ้างนะคะว่าแล้วถ้าเราทำงานน้อยลงมันจะสามารถประสบความสำเร็จได้จริงหรอเพราะเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าในหลายๆ ครั้งเนี่ยการทำงานหนักจริงๆเนี่ยมันก็สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้จริงๆนะคะแต่ว่ามันก็ต้องดูเป็นเคส by case ไปเนาะว่ามันมีปัจจัยอื่นๆอะไรอีกบ้างนะคะไม่ใช่แค่ว่าการทำงานหนักเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ในแค่อย่างเดียวค่ะมันมีงานวิจัยหนึ่งนะคะที่บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยการที่เราทำงานแค่4วันต่อสัปดาห์หรืออย่างที่ Microsoft ทำเนี่ยก็สามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันหรือว่าองค์กรระดับโลกในหลายที่เนี่ยก็เริ่มแล้วนะคะที่จะลดชั่วโมงการทำงานลงนะคะหรือว่าทำงานต่อสัปดาห์เนี่ยน้อยลงไปด้วยนะคะเพราะเขาก็อาจจะมองว่าเนี่ยแหละมันก็จะเป็นเทรนด์อีกแบบนึงที่น่าจะเกิดขึ้นกับองค์กรในอนาคตหลังจากนี้เป็นต้นค่ะดังนั้นในสิ่งนี้ที่ต้นอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยต้นอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าการทำงานเกินเวลาที่ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยมองมันเป็นเรื่องปกติเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะและสำหรับตัวเราเองที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะกำลังดูอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทำงานหนักเนี่ยก็อาจจะต้องมานั่งทบทวนตัวเองกันก่อนนะคะว่าการทำงานหนักของเราในตอนนี้การทำงานเกินเวลาของเราในตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องมาคุยกันเป็นเคส by case ไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่เราก็หวังว่าหลังจากนี้นะคะระบบการทำงานเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วก็ให้มันตอบโจทย์กับการทำงานยุคสมัยใหม่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะฝากติดตามต้นรักแล้วก็ Future Trends นะคะได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trends ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ